สวัสดีครับ เพื่อนๆคงเคยได้ยิน หรือมีเน็ตมือถือ อย่างเราเวลาไปซื้อโปร ก็ อาจจะได้ยินคำว่า เน็ตความเร็ว สามจี สี่จี Data สิบ กิก หรือ ยี่สิบ กิก คราวนี้ เราจะมาทดสอบกันว่า ในการดู YouTube นั้น กิน Data เราไปกี่กิก กี่เมก เดี๋ยวเราจะทดสอบกันสักประมาณ ห้า นาที แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลี่ยให้เพื่อนๆ ดูว่า เน็ต ใช้ไปเท่าไหร่ อย่างเน็ตผม เหลือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม กิก ใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เรามาเปิด YouTube กัน เปิด YouTube อันนี้แหละ ทดสอบ ห้า นาที เดี๋ยวอีก ห้า นาที ผมจะเช็คเน็ต ให้ดูว่า มันใช้เน็ตเราไปเท่าไหร่ เรียบร้อย ห้า นาที เรามาดูกันว่าเน็ตเหลือเท่าไหร่ โดยการเช็คยอด ปั๊บ จากเน็ต หนึ่งจุดเจ็ดสาม เหลือ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เท่ากับใช้ไป สิบสอง เมก ห้า นาที ใช้ สิบสอง เมก ห้า นาที สิบสอง เมก ชั่วโมงหนึ่งก็คูณ สิบสอง เอ๊ะ ไม่ใช่ถึง สิบสอง เมกสิ อ่ะ ใช่ เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง เน็ตคุณจะถูกใช้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมก คือถ้าดู YouTube หนึ่ง ชั่วโมง ใช้เน็ต Data เน็ตเราจะหายไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมก หนึ่ง กิกล่ะ หนึ่ง กิกมี หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมก หาร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับถ้าคุณดูเน็ต ดู YouTube ผ่าน สามG หรือ สี่G หนึ่ง กิก Data หายไป หนึ่ง กิก ดู YouTube ได้ เจ็ด ชั่วโมง หรือดู YouTube เจ็ด ชั่วโมง Data ถูกใช้ไป หนึ่ง กิก โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ